ครับมื้อนี้พามาเบิ่งเกี่ยวข้าวเด้อครับไอ้ทีมงานอุดมทรัพย์ฟาร์มมื้อนี้ก็ วันที่ยี่สิบแปดวันพฤหัสยี่สิบแปด ตุลาครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้ก็เป็นงานที่สองครับ ของปีนี้ ทีมงานอุดมทรัพย์ฟาร์มไอ้อันนี้ก็ไอ้เป้าครับเป้าเป็นคน เกี่ยว มื้อนี้ก็ เกี่ยวแล้วแล้วเมื่อเช้านี่ หน้านี่ก็ประมาณหกไร่ครับอันนี้เป็นข้าวเจ้าครับ แต่ว่าปีนี้ก็ รับซื้ออยู่แถวนี้ก็ประมาณ แปดบาท อันนี้ก็อยู่ทุ่งนาทางบ้านน้ำปุ้นครับ แถวนาคูบ้านน้ำปุ้นบ้านเฮานี่แหละแถวใกล้ๆบ้านเฮา อืม ฝีมือครับ เก็บค่อยๆเก็บทุกเม็ดครับผม นี่ แต่งเรียบร้อยรถ ข้อสปริงเกี่ยวดันครับตีตู้เบาครับบ่มีปัญหาครับเรื่องเขาล้นเขานี่บ่มีปัญหาครับงาม มื้อเช้านี่ก็เจ้าของนาเขาเจ้าว่า คักว่าซั่น ตะแกรงก็เปลี่ยนแล้วครับบ่มี หญ้าบ่มีอันนี้ติดเข้าไปครับแต่ว่าก็มีเศษ เศษปลายเขาเล็กน้อยครับ ปัน เต็มแล้วครับเต็มเบ้าแล้วดังแล้วครับ หกไร่ก็ได้ประมาณ เท่าใดก็บ่รู้เพราะว่าผมก็เกี่ยวปีแรกครับปีนี้ ขึ้นขึ้นเอาไปใส่รถ นี่ครับ ทีมงาน ทีมงานก็นั่งท่าครับ ที่พากันนั่งท่าซื้อแตงโมต้มไก่ทำมาให้ครับมื้อนี้ โอ้น้องออยเปตอง แม่ครับพ่อครับอันนี้น้องครับทีมงานเดียวกัน น้อง ทางคุณกันรถ อันนี้รถมาถาอันนี้รถพ่อครับ ขึ้นทางไหนเอาขึ้นทางนี้ นี่ครับทีมงานกำลังนั่งท่า พ่อแม่น้องออยไปตองครับทีมงาน เอื้อยเขาเจ้าครับ ว้าว นี่เด้อครับปล่อยออกมาก็ หญ้าก็มีอยู่ครับแต่ก็บ่หลายครับใส่แต่แกงใหม่ครับ งามครับงาม เจ้าของนาแล้วว่าใครอยู่แล้ววะ โอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็ จบส่ำนี้ก่อนเด้อครับสวัสดีครับเดี๋ยวจะมีคลิปหน้าต่อไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับทีมงานอุดมทรัพย์ฟาร์มเฮาครับ ลูกหลานบ้านส้มป่อยครับ สวัสดีครับ